เป็นสิวเป็นฝ้าหน้าหมองคล้ำรูขุมขนกว้าง ยิ่งคิดก็ยิ่งเครียดใช่ไหม เปลี่ยนครีมก็บ่อยยิ่งเปลี่ยนผิวยิ่งแย่ หาทางแก้สารพัดสุดท้ายกลายเป็นคนที่ผิวอักเสบเรื้อรัง หรือคนกลายเป็นคนที่ผิวติดสารไปเลย แต่อาจารย์จะบอกว่ามีวิธีการแก้ไขนะคะ ไปค่ะ แก้ไขโจทย์ใหญ่โจทย์นี้กันเริ่มต้นด้วยการดีท็อกซ์ผิวนะคะ ดึงไขมันของเสียออกจากชั้นใต้ผิวแบบง่ายได้เลยค่ะ ผิวที่ได้ก็จะใสหนึ่งระดับ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มนวดสลายร่องลึกกันเลยค่ะ เติมคอลลาเจนสู่ผิวชั้นลึกทุกชั้น จบปัญหาริ้วรอยบนใบหน้า ตามด้วยเทคนิคการนวดรีดหน้าเรียว ดึงยกมัดล็อก รีดถุงใต้ตา ริ้วรอยรอบดวงตาให้ด้วย เพิ่มความเฉี่ยวให้กับดวงตาด้วยเทคนิค Foxy Eye ผลลัพธ์ที่ได้ไปดูพร้อมเจ้าตัวกัน
แถมขนตางอนด้วย
แถมคนนั่งงอนด้วย
รู้สึกชุ่มชื่น ฟูอ่ะมันอิ่มฟูมันเด้งมัน บอกไม่ถูกแต่รู้สึกดีมาก
นะคะนะนี่ทุกคน
คิดว่าใช้ครีมแล้ว จะดีก็ดีแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็
ค่ะ
ไม่รู้สึกเท่านี้อะ
นี่คือหน้าของลูกค้าที่มาหาอาจารย์เมื่อเช้า ให้เห็นใกล้ๆ นะคะ เห็นไหมความลึกของร่องแก้ม เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะอาจารย์ ใช่ ความลึกของร่องแก้มนะคะ ตาแบบว่า โอ้โห
ตาตกมา
ตาตกมากทุกคน คนละคนเลย สวยมากเลย เอาดีๆนะ นี่คือครั้งแรกนะ
สาวขนตาเหล่เลยอะ
ไม่ได้เหมือนกันเลยทำอะไรบ้าง ทำอะไรบ้างดีท็อกผิว แล้วก็นวดยกกระชับปรับโหงวเฮ้งนะคะ เนี่ย เห็นไหม สองทรีทเมนต์เท่านั้นค่ะสองทรีทเมนต์เท่านั้น แต่อาจารย์ใช้เทคนิคอีกหนึ่งอย่างก็คือแก้ปัญหาเนอะลูกค้าตอนแรกเนี่ยเมื่อเช้าลูกค้ามีปัญหาเรื่องริ้วรอยร่องลึกทุกส่วนของใบหน้า เราต้องสลายผังผืดค่ะ ก็จะใช้เทคนิคของกัวซาเพิ่มเข้ามาให้นะ
The Magic Academy ปทุมธานีคลองหลวง